มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ช่วงย้อนวัยเกมเก่าวันนี้ เราจะพากันย้อนเวลา กลับไปในเครื่อง Super Famicom กับเกมต่อยกันก็เยอะ แต่เกมที่ถ่ายทอดจิตวิญญาณลูกผู้ชายแบบ RokudenashiBlues หรือจอมเกบู บอกเลยหาได้ยากยิ่งเลยทีเดียว วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนไปรู้จักกับเกมอิงมังงะ นักเลงชื่อดังของญี่ปุ่น บนเครื่อง Super Famicom ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเล่นมาก่อน ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันได้เลยครับ การ์ตูนจอมเกบูนะครับ คือแนวยากิหรือเด็กนักเลงของญี่ปุ่น เขียนโดยมาซาโนริ โมริตะซึ่งตีพิมพ์ในนิตยสาร Weekly ShonenJump ในปี 1988 ถึงปี 1997 เล่าเรื่องของ มิซึดะ ไทซัน เด็กหนุ่มนักเลงที่มีความฝันอยากจะเป็นแชมป์โลกมวยสากล แน่นอนว่าเกมเวอร์ชัน Super Famicom ที่ออกในปี 1994 ก็อิงมาจากโลกมังงะนี้เต็มๆ ซึ่งแนวเกมและระบบการเล่น เป็นแนวเกม Fighting Beat 'em Up แบบ 1 ต่อ 1 คล้ายกับ Street Fighter แต่ภาพการเคลื่อนไหวจะออกไปทางการ์ตูนมากกว่า โดยการใช้กราฟิก ตัวละครที่เล่นได้คือ มิซึดะ ไทซัน และยังจะมีตัวละครคู่แข่งจากโรงเรียนต่างๆได้ ระบบการต่อสู้เน้นความเร็ว ความแม่นยำ และจังหวะการกดปุ่มที่ไม่ซับซ้อน แต่ใช้ฝีมือจริงๆ ซึ่งบรรยากาศและเพลงประกอบ แม้ว่าจะออกบน Super Famicom แต่บรรยากาศของโรงเรียนญี่ปุ่นย่านชุมชน ร้านราเมง ไปจนถึงสนามมวย ถ่ายทอดออกมาได้แบบตรงใจคนยุค 90 มากๆ เพลงประกอบก็มาในแนวร็อก บีทญี่ปุ่นจังหวะหนักแน่นเร้าใจทุกไฟท์ จุดเด่นๆของเกมนี้ก็คือ สายเนื้อเรื่องแฟนมังงะก็ต้องฟิน ตัวละครหลากหลายทั้งพระเอก สายโหด สายฮา สายปั่น ท่าไม้ตายที่อิงจากมังงะจริงๆ เช่น หมัดมวยสากลแบบไทสัน โหมดเล่น 2 คนก็มี ใครจะวัดใจกันกับเพื่อน ก็เล่นได้เลยนะครับ แล้วก็เสียงพากย์ตัวหนังสือระหว่างต่อสู้ก็เหมือนอนิเมะ เกมนี้นะครับไม่ได้แค่ต่อยกัน แต่ก็มีเรื่องของเกียรติ ความรักในมิตรภาพ และฝันในสนามมวยด้วยนะครับ ข้อสังเกตนะครับ เกมนี้แม้จะสนุกในยุค 90 แต่ก็มีข้อจำกัดบางอย่างเช่น ความยากค่อนข้างสูง ไม่มีระบบเซฟ ไม่มีคำแปลภาษาอังกฤษนะครับ ระบบต่อสู้ไม่ลื่นเท่าเกม fighting ยุคหลังๆ ถ้ามองว่าเป็นแฟนที่เล่นแบบเอาแบบมังงะ ก็บอกได้เลยนะครับว่าเกมนี้โดนใจนะครับ เอาละครับ RokudenashiBlues หรือจอมเกย์บลูนะครับ บนเครื่อง Super Famicom ไม่ใช่เกมระดับตำนาน แต่เป็นหนึ่งในเกมที่สะท้อนวัฒนธรรมลูกผู้ชายแบบญี่ปุ่น ยุค 90 ได้ดี ใครที่เป็นแฟนเกมมังงะ หรืออยากจะลองแนวชกต่อยในโรงเรียน ก็ลองได้นะครับ ไปหาโหลดกันมานะครับ เอาละครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่า คุณรู้จักเกมนี้ หรือรู้จักมังงะเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ